นะแต่ลุงนะครับผมเจออันนี้นะครับผมแล้วทองก็มีอยู่ห้าร้อยทองพอดีลุงก็จะเติมเพื่อเอา สวัสดีครับทุกคนมาพบกับผมอีกแล้วก็ลุง Shadow SD1 นะครับผมวันนี้ก็มีในเกม Vol นะครับผมหรือ ViceOnline นั่นเองนะครับผมวันนี้ ได้เลิกงามยามดีนะครับผมที่ลุงจะทำการสร้างแก๊งนะครับผมก่อนอื่นจะต้องมีทองนะครับผมพันห้าร้อยทองนะแต่ว่าวันนี้ลุงเจอโปรโมชั่นมาครับผมโปรโมชั่นเด็ดนะของเกมนี้นะเพิ่งเข้ามาใหม่เลยนะครับผมลุงก็จะเลยจะเติมนะครับเพื่อจะเอาทองให้ได้พันห้าร้อยตัวเนี้ยลุงสายฟรีนะครับผมคือเล่นตัวนี้นะทุกคนนะตัวนี้ลุงกดทุกวันนะเห็นไหมตรงนี้เห็นไหม เห็นด้านขวาไหมทุกคนเห็นไหมเนี่ย เนี่ย ทองบวกสิบบาทเมื่อดู วี โอ นะก็คือเราดู วี โอ หนึ่ง วี โอ ก็จะได้ทองสิบบาทนะทุกคนนะเออเนี่ยอันนี้ลุงกดทุกวันมาประมาณ วันหนึ่งเนี่ยตกได้ประมาณห้าสิบ ห้าสิบทองนะเออวันหนึ่งได้ห้าสิบทองแล้วก็ เราก็กดทุกวันแล้วก็จะมีเวลาของมันนะครับผมบางบางทีก็สิบห้านาทีบางทีก็เป็นชั่วโมงทีก็ ยี่สิบชั่วโมงสิบชั่วโมงก็รอไปนะครับผมแต่ตอนเนี้ยลุงเจอโปรโมชั่นนะทุกคนนะเห็นไหมที่ด้านขวาที่เขาขึ้นมาทุกคนนะมันจะมีเซลล์นะทุกคนนะกดเข้าไปด้านขวาตัวนี้ นะตรงด้านขวานี้นะทุกคนนะ นี่ขวาเห็นไหมมุมขวาอ่ะกดเข้าไปนะผมนี่จะเป็นเซลล์นะหรือจะกดไอ้นี้ก็ได้ก็กดคำว่า shop นะทุกคนนะที่เป็นรูปรูปไอ้ ไอ้รูปไอ้ตะกร้านะทุกคนนะหูหิ้วอ่ะนั่นก็คือเชลเซลล์นะทุกคนเซลล์ทุยเซลล์นะครับผมเนี่ยลุงมาเจอนะครับผมอันนี้ขึ้นเข้ามาใหม่นะเซลล์ถึงลบ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือ ลดถึง เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะลดเยอะที่สุดนะเนี่ยถ้าอันอื่นเนี่ยลดยี่สิบห้า สี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบห้าเห็นไหมอันนี้ลดหกสิบเนี่ยก็ได้เยอะอยู่นะ แต่ว่าตอนแรกลุงก็จะเติมอันนี้แหละนะครับผมอันนี้ลดยี่สิบอันนี้ลดลดห้าสิบนี่ก็เยอะเหมือนกันนะครับผมแต่ว่ามันมันมันหนักไปนะครับผมเห็นไหมคือใครใครจะเติมแบบว่าเติมแล้วสร้างแก๊งเลยก็เติมอันนี้เลยแนะนำนะครับผมหกร้อยห้าสิบบาทนะแต่ลุงนะครับผมเจออันนี้นะครับผมแล้วทองก็มีอยู่ห้าร้อยทองพอดีลุงก็จะเติมเพื่อเอาทอง หนึ่งพัน ทองนะครับผมตอนแรกลุงจะเติมอันนี้นะทุกคนนะที่เป็นทองเห็นไหมไอ้ สองไอ้ร้อยห้าสิบร้อยยี่สิบห้าบาทเห็นไหมทุกคนเห็นไหมอันนี้ได้ทองพันแปดนะลุงก็จะซื้อแก๊งได้เลยนะครับผม นี่เอออันนี้อันนี้ก็ลุงลืมบอกนะก็อันนี้ก็เติมได้นะอันนี้ใช้ทองเติมเงินนะครับผม นี่อ่ะโอเคพอจะเหมาะลุงก็อยากได้รถกระบะเหมือนเหมือนเออพอดีเลยนะครับผมอยากได้ฟอร์ดพอดีเลย ฟอร์ดเรนเจอร์นะนะครับผมก็เอามาไว้แบบเป็นรถกงรถแก๊งนะทุกคนอ่ะเดี๋ยวลุงจะเติมนะครับผมเติม เท่าเท่าไหร่นะ ลดจาก หนึ่งร้อยห้าสิบหก บาทนะครับผมลดเหลือ สามสิบเก้า บาทนะทุกคนนะสำหรับสายเขาเรียกอะไรสายประหยัดนะ ทุกคนก็เติมได้นะทุกคนอันนี้นะเดี๋ยวเวลาเหลืออยู่ เวลานะครับผมเหลืออยู่ หนึ่ง วันกับ สิบห้า ชั่วโมงนะใครจะเติมก็รีบเติมนะครับผมหรือใครจะยังไม่เติมก็รอโปรโมชั่นใหม่นะครับผมอันนี้ก็คุ้มอยู่นะ อันนี้ก็จะได้แบบเห็นไหมอันนี้ก็จะได้เป็นแบบว่าอ่าเป็นปืนลูกซองด้วยนะ แล้วก็จะเป็นเทสลาแล้วก็ได้ทองนะครับผมอันนี้ลด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ไม่เยอะเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นเอ่อสองร้อยนะครับผมได้เป็นรถอะไรเนี่ย Honda Honda อันนี้ปะ S สองพันปะเอออันนี้อันนี้ก็ก็ดีนะครับผมอันนี้สองร้อยอันนี้ไม่แน่ใจว่าได้ได้ Formula One เลยนะ หรือเปล่านะ แต่ Formula One นี้แม่งแบบโคตรดีนะ เอาไว้ฟาร์มได้แต่ว่าแม่งขี่ได้คนเดียวนะครับผมเรื่องเรื่อง แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นสี่ร้อย สี่ร้อย บาทนะครับผมได้ทอง เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับผมอันนี้ได้ทองก็ได้เงินนะ ทองหมื่นหนึ่งเลยโคตรเยอะนะ เอาไปแบบ ช็อปสุดๆเลยนะครับผมอันนี้ก็คุ้มอยู่ แล้วก็อันนี้รถตำรวจนะนี่ก็เฟี้ยวมากเลย ห้าร้อยกว่าบาทนะ ได้ลูกซองได้ชุดตำรวจนะครับผม แต่ไม่ไหวแพงเกิน นะครับผม อ่ะโอเคนะครับผมเดี๋ยวลงจะไปขอตัวไปเติมตัวนี้ก่อนนะครับทุกคนนะ ใช้เป็นผ่าน True Wallet แล้วกันนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตไปเติมก่อนนะครับ เพื่อสร้างแก๊งนะครับผม ก็เรียบร้อยแล้วนะครับ ลุงได้ทำการเติมนะครับผมตอนนี้ก็มีเงินอยู่พันห้าร้อยเก้าสิบทองนะ แล้วก็ มีเงินอยู่สามแสนนะทุกคนนะ เรียบร้อยนะครับผมเติมเรียบร้อยนะ เดี๋ยวเรามาทำการสร้างแก๊งกันดีกว่านะครับผม ก็ จะกดไปที่ตรงนี้นะแก๊งนะที่เป็นรูปหน้าคนสามหน้าเนี้ยคำว่าแก๊ง ปึ๊บนะครับผมแล้วก็ทำการ create นะ กดอันนี้อันนี้น่าจะเป็นการหาแก๊งนะทุกคนฟิตฟิตอะไรเนี่ยฟิน เฟนเฟนเออเฟนหาแก๊งประมาณ ใครจะอยู่แก๊งไหนเนี่ยแก๊งคิงนะดูแก๊งเขานะครับผมอ่ะเดี๋ยวมาดูตัวอย่างก่อนนะครับ แก๊งเขาจะเป็นรูปเห็นไหมแก๊งแก๊งจะมีรูปต่างๆนะมีรูปสายฟ้ารูปอะไรเนี่ย เราก็จะมีสีนะทุกคนนะแก๊งจะมีสี เออแก๊งเราจะเป็นสีแดงหรือเปล่า ลุงชอบอ่าชาโดนะก็จะเป็นสีดำนะดำแดงนะลุงชอบประมาณนี้ ดำแดงขาวอะไรอย่างนี้ก็ว่าไป สีจะไม่แบบไม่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 ฉูดฉาดนะดูแก๊งแต่ละแก๊งมีแก๊ง เก้าเก้าเก้านะเดี๋ยวลอง ลอง search ดูนะจะมีแก๊ง SD1 หรือเปล่าไม่น่าจะมีนะ ถ้ามีนี่พลาดเลยนะ บอกเลยว่าพลาดเลยนะอ่ะโอเคก็ไม่มีนะครับผม ตอนนี้แก๊งเขาก็สร้างกันเยอะแล้วนะครับผมอ่ะ มีรูปหัวกะโหลกก็เยอะนะนี่ของเราจะเป็นรูปนี้แล้วกัน รูปไอ้คนพ่นสีเนี่ยเห็นไหม น่าจะเท่นะ จะเป็นสีแดงนะ เออ ถ้าเป็นรูปหัวกะโหลกมันก็ดูแบบยังไงนะ มันดูแปลกๆ มันดูไม่เฟี้ยวอะ รูปคนพ่นสีดีกว่าเนาะ นี่นะครับผม มาทำการ create นะครับผม อันขวานะ ปุ๊บเข้าไปนะครับผม อ่า มาทำการสร้าง อันนี้มันสร้างเออรูปนะ เอาหารูปก่อนนะ รูปอะไรดี รูปปืนไหม มันก็ไม่เท่อะ มัน มันเนี่ย มันดีที่สุดแล้วนะ ลุงอยากได้แบบสัญลักษณ์หน้าคนเนี่ย ไอ้ส่วนไอ้หัวกะโหลกเนี่ย มันก็ดูแบบแปลกๆไป เอานี่ดีกว่านะ เท่กว่าเยอะเลยนะครับผม แล้วก็มาเลือกสี สีอะไรดี แก๊งเราก็ต้องสีแดงอะเนาะ สีม่วงเหรอ เขียวไหม เหมือนใครดีนะ เขียวแบบเขียวเข้มนะ สีแดงมันเยอะแล้วไง เขียวแบบเขียวเข้มเนาะ เขียวเข้ม เขียวเข้ม น่าจะ work มันไม่น่าจะมีใครเล่นนะ หรือจะเอาสีเหลืองดี สีเหลือง นี่ดีกว่า เขียวเข้มดีกว่า เท่ดี เอ่อ แล้วก็ตั้งชื่อแก๊งนะทุกคนนะ แก๊งแท็บ อ่ะ ชื่อแก๊งเราก็ SD1 เหมือนกัน เหมือนเดิมนะครับผม อ่ะได้ใช่ แต่ว่าอันบนไม่ได้ เอาใหม่ดิ มันมีคนตั้งไอ้นี่เราปะวะทุกคน เอาได้เฉยปะเป็นตัวบนน่าจะเป็นชื่อเต็มแก๊งเนาะ ตัวล่างจะเป็นชื่อแบบชื่อย่อแก๊งที่อยู่ข้างหน้าใช่ไหม ลุงก็ไม่แน่ใจนะ เออ ชื่อ Shadow SD1 แล้วก็ชื่อแก๊งนะ แล้วก็แท็บแก๊งก็จะเป็น SD1 ชื่อย่อนะครับผม อ่ะ กดสร้างไปเลยครับผม let's go ปึ๊บ ได้ไหม เรียบร้อยทุกคนนี้ มาแล้วนะ SD1 ของเรานะครับผม ลุงก็เลเวลห้าสิบแล้วนะ นี่อันนี้ก็จะมีอะไรเนี่ย อวง award นะ มีแบบการเก็บคะแนนของแก๊งนะครับผม นี่นี่ดูดู reward ดูวิดีโอนะผม แล้วก็ตอนนี้เราก็อยู่ rank bronze ใช่ไหม มี rank แล้วนะครับผม อ่ะ Shadow SD1 ของเรา ชื่อย่อของเราก็ SD1 นะครับผม ได้เลย ได้แล้วนะ นี่ก็มีชงมีแชทนะ แชทได้นะครับผม แล้วก็อันนี้เปลี่ยนอะไร เปลี่ยนชื่อ ออกเป็นรูปนะครับผม สามารถเปลี่ยนได้นะ อ่ะ โอเคทุกคน ก็มาเข้ากันได้ มาขอเข้าแก๊งกันได้นะ เดี๋ยวลุงจะเชิญเข้าแก๊งนะ อันนี้ครับผม โปรไฟล์ อันนี้ก็เป็นโปรไฟล์ลุงนะ อันนี้ก็เป็นชื่อลุงนะครับผม เห็นไหม SD1 เดี๋ยวลุงจะเปลี่ยนชื่อเป็น Shadow แล้วกันนะครับผม เพราะว่ามันจะเป็น Shadow SD1 นะ เรียบร้อยนะครับผม ลุงชื่อ Shadow นะ ก็โอเค ก็แอดเข้ามากันได้นะครับผม เลยนะ เรียบร้อยแล้วทำการสร้างแก๊งเรียบร้อยแล้วครับผม ตอนนี้จำนวนแก๊งก็ได้จุได้ห้าสิบคนนะ อ่ะใครอยากเข้าก็รีบหน่อยนะครับ ผมขอคนที่เล่นจริงจังนะครับผมเดี๋ยวลุงจะมีการคัดคัดด้วยนะ คัดคนเข้าแก๊งนะครับผม เออมีการดวลปืนหรือมีการอ่าทำอะไรสักอย่างนะ เพื่อคัดคนเข้าแก๊งนะครับผม อ่ะโอเคก็เรียบร้อยนะครับผม มีคนขอเข้าแก๊งเว้ย เว้ยยี่สิบใครไม่รู้นะ ขอคัดก่อนนะ ไม่เอาไม่เอามั่วนะ เอาขอแบบเป็น FC นะครับผม ก็ใครที่ add เพื่อนนะครับผมกดที่รูปเพื่อนนะทุกรูปคนสองคนเนี่ย friend แล้วกดคำว่า กดคำว่าอันนี้ เฟซ friend and friend นะ ก็คือค้นหาชื่อเพื่อนนะ ลุงก็จะชื่อ Shadow นะครับผมเนี่ยเปลี่ยนใหม่แล้วเป็น Shadow นะ ก็ค้นหา Shadow นะครับผมอ่าตาแว่นนะครับผมนี่อันเนี้ย อันนี้ใช่ไหมเฮ้ยทำไมมันมี Shadow เยอะจังวะ เออ เยอะมากเลยอะเดี๋ยวลุงเปลี่ยนเป็นชื่อเป็น Shadow One ดีกว่า ทุกคน Shadow One เนาะ Shadow ขอเปลี่ยนชื่อเป็น Shadow One เฮ้ยเดี๋ยวเปลี่ยนชื่อครั้งหนึ่งใช้ห้าสิบบาทเหรอ โอ้ พระเจ้าจอร์จมันยอดมาก เอาชื่อนี้แหละนะครับผมเดี๋ยวค่อยว่ากัน ลุงต้องการเก็บทอง เดี๋ยวลุงจะมานั่งเก็บทองใหม่รอบหนึ่ง ก็ดู ไอ ดี ลุงแล้วกัน ไอ ดี ลุงจะขึ้นต้นด้วย เก้า บี หก ดี นะ อ่ะ เก้า บี หก ดี นะครับผมเวลาหาก็หาชื่อลุงที่เป็น เก้า บี หก ดี นะ เป็น ไอ ดี อ่ะ Shadow ไอ ดี ก็จะเป็น เก้า บี หก ดี นะ ก็จะค้นหาจาก เก้า บี ให้ดูจาก ไอ ดี ของลุง ก็ลองค้นหาดูนะครับผมเผื่อเจอนะ เพราะว่าลุงเพิ่งเปลี่ยนชื่อมันน่าจะยังยังไม่รันขึ้นไปนะครับผมก็พอหาค้นหาชื่อแล้วก็ดู ไอ ดี ประกอบนะครับผม เก้า ดี เก้า บี หก ดี นะ ข้างหน้านะ ไอ ดี นะครับผมโอเคแล้วแล้วเจอกันคลิปหน้าครับผมคลิปนี้ก็ลาไปก่อนนะครับผมใครอยากเข้าแก๊งก็มา test เอ่อคัดคนเข้าแก๊งนะครับผมมา test กันได้นะครับผม แล้วเจอกันครับผมบ๊ายบายสวัสดีครับ ไปแล้วจ้า